สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายน ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีกันย์ในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Queen of Wands นะคะ ราชินีถือไม้เท้า The Emperor King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Four of Pentacles สี่เหรียญ แล้วก็ Three of Cups นะคะ สามถ้วย อืม ดูแบบ อารมณ์แบบมาเป็นแพ็กเกจใช่ไหมคะ สำหรับราศีนี้ คือ ไม่รู้แหละ คือคุณดูแบบ ชาวราศีกันย์คุณคุณดูนิ่งๆนะ คุณดูนิ่งๆในความสัมพันธ์ คุณดูนิ่งๆในความรู้สึกที่ผ่านมาคุณแสดงออกในแบบที่ อ๋อ คือแบบอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีความเรียกอะไร มีความฟอร์มฟอร์ม มีความหยิ่งในตัวเองนะ อารมณ์แบบไม่เปิดเผยความรู้สึกหรือ ไม่แสดงออก ความรู้สึกอะไรออกมาให้ใคร ให้ใครได้เห็นขนาดนั้นนะดูแบบ ดูเป็นคนไม่พูดอะไร ดูเป็นคนนิ่งๆ แต่รู้สึกว่าตัวคุณอะมีความ ถูกใจคนคนหนึ่งหรือมีความชอบคนคนหนึ่งอยู่ หรือคนคนนี้ที่เป็น Queen of Wands อะเขามีอิทธิพลกับความรู้สึกคุณนั่นแหละ แต่คุณอะทำได้แค่แบบว่า ไม่ไม่อะไรมาก ทำได้แค่มอง ไม่สิ คือ คือคุณจะไม่แสดงออกกับเขาขนาดนั้นนะ คุณวางตัวในแบบที่ ว่าตัวเองเก่ง ว่าตัวเองเท่ ว่าตัวเองเฮ้ยดูดี ว่าตัวเองแบบ มีฟอร์มในตัวเองอะ คุณไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกให้เขาได้รู้นะ อืมไอ้สามารถจะว่ามันเป็นเพราะอะไรกับคนคนนี้มีเกณฑ์ไปได้ที่ว่าเขาคนนี้เป็นลัคนาหรือราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ซึ่งอาริสาก็รู้สึกว่าตัวคุณยังนิ่งๆกับเขาอยู่ แต่คนคนนี้มีอิทธิพลกับคุณนะ อารมณ์แบบว่าก็อาจจะทำให้คุณชอบ หรือรู้สึกดีอะแต่คุณอะไม่สามารถที่จะแสดงออกเขาได้ ไอ้สารู้สึกว่ามันเป็นเพราะว่า เขาคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ คุณเคยรู้จักหรือว่ามีการพูดคุยหรือว่าเขาคนนี้เข้ามาในสถานะของความเป็นเพื่อนมาก่อน คุณกับเขารู้จักกัน ในรูปแบบของเพื่อน มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คือถ้าจะรู้สึกมากกว่านี้แล้วมันแบบ คือยังเป็นเพื่อนอะแต่แบบถ้ารู้สึกมากกว่านี้มันก็จะแบบไม่ใช่เพื่อนไงมันก็จะเป็นเพื่อนอะไรยังไงต่อก็กูก็ไม่รู้ว่าแบบ มันจะเป็นเพื่อนได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันเป็นอารมณ์ที่แบบว่าคุณดูเกรงๆกับคนคนนี้เหมือนทำตัวไม่ค่อยถูกนะแล้วก็แบบว่านิ่งๆอืมอยู่สภาวะนิ่งๆเพราะเขาคนนี้อาจจะมีความแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือแบบว่ารู้จักกับคุณหรือพูดคุยกับคุณในแบบที่เพื่อนแล้วคุณรู้สึกว่าเออแบบนี้มันก็แบบมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันจะให้มามารู้สึกอย่างอื่นนะ แล้วกูต้องทำยังไงแล้วกูก็ฟอร์มเยอะด้วยไงกูก็เลยแบบ อืม เป็นอย่างเงี้ยแหละ ขอดูนะคะว่าแล้วคนที่ ชาวราศีกันนึกถึงอะค่ะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน ปล่อยโล่งเลยนะคะ The Fool The Chariot Queen of Swords ราชินีถือดาบ Ace of Pentacles นะคะหนึ่งเหรียญแล้วก็ The Justice สำหรับคนที่ชาวราศีกันนึกถึงอะนะคะคือ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้เขาแสดงให้ถึงพูดดีๆคนคนนี้แสดง ยังพูดอีกแล้วคนคนนี้เขาแสดงถึงความที่ ค่อนข้าง คิดอะไรก็ทำอย่างนั้นหรือแบบว่าเป็นคนที่ทำอะไรตามความต้องการหรือตามความรู้สึกอะอืมอารมณ์แบบ รู้สึกยังไงก็พูดแล้วก็เป็นคนที่รักอิสระในตัวเองมากๆเขาไม่เหมือนคุณนะคะ พูดไงดีคือคนคนนี้บอกเลยว่าเขาค่อนข้างมีความชัดเจนและแน่วแน่ในความรู้สึกนะ ค่อนข้างมีความยุติธรรมในความสัมพันธ์ยุติธรรมในความรู้สึกเขารู้สึกว่าถ้า เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ความมั่นคงหรือไม่ได้ความจริงจังไม่ได้ความชัดเจนอะไรในความสัมพันธ์คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่ ใครก็มาบังคับอะไรเขาไม่ได้อะใครก็มาแบบ มามีความสัมพันธ์อะไรกับเขาไม่ได้คือไอ้สาวว่าคนคนนี้ค่อนข้าง มีความแบบ นักสู้อยู่ในตัวนะคุณเจอคนที่เขาค่อนข้าง ไม่ค่อยไม่ไม่ยอมใครอะค่ะเพราะว่า อารมณ์ประมาณว่า ถ้ายอมแล้วไปเป็นความรู้สึกที่ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะ คือถ้ายอมถ้าถ้ายอมคุยด้วยหรือถ้ายอมรู้สึกด้วยโดยที่แบบว่า โดยที่ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้คืออะไรอะไอ้สาวว่าเขาจะไม่ทำแบบนั้นคุณไปเจอคนที่เขาค่อนข้าง ชัดเจนนะเขาชัดเจนในความรู้สึกแล้วเขาก็แล้วเขาก็เป็นคนที่ให้เกียรติตัวเองพอสมควรเพราะฉะนั้น ไอ้สาวว่าเขามีความยุติธรรมสูงมากๆและและเขา ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบความรู้สึกของเขาด้วยคุณเจอคนแบบเนี้ยมันเลยทำให้คุณ ยังคงนิ่งๆอยู่เพราะว่าตัวคุณเองก็ยังไม่รู้เลยว่า ถ้าคุณจะรู้สึกกับเขาไปมากกว่านี้คุณจะสามารถให้ความสัมพันธ์เขามากกว่านี้ได้ไหม หรือแบบถ้า ถ้าให้มากกว่านี้แล้วมันจะโอเคด้วยหรือเปล่าแต่ตอนนี้ที่เป็นเพื่อนหรือถ้าที่เป็นอะไรที่มีการพูดคุยกันในแบบนี้มันโอเค อยู่แล้วอ่ะ โอ้ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ สถานการณ์ความรักของ ชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไร มาดูกัน Devil ค่ะ Oh my god Four of Wands สี่ไม้เท้า The Hangman ห้อยไปเลยค่ะมึงอะห้อยไปอืม King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า Ten of Wands สิบไม้เท้า อืม สำหรับนะ คือ ชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม หกสี่ เนี่ย ไอ้สาวว่าตัวคุณ จะอยู่ในสถานการณ์ที่ ทำอะไรไม่ได้มากนะ คือมันจะนิ่งๆอ่ะ มันแบบความสัมพันธ์มันจะแบบ มันจะไปไหมมันก็ไม่ไป คือมันจะถอยหลังไหมมันก็ไม่ถอยนะ แต่ไอ้สาวว่าคุณจะเจอกับอะไรที่แบบ ดูงงๆ ดูแบบเหมือนอยากจะทำแต่ทำไม่ได้ หรือแบบว่า อยากจะมีความชัดเจน หรืออยากจะไปสานความสัมพันธ์กับใคร แต่รู้สึกว่ามันติดอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันทำให้คุณเหมือนต้องรอ เหมือนต้องคิดบางอย่างก่อนในความสัมพันธ์ อยากจริงจัง อยากมีคอมมิชเมนต์ หรือแบบ หรือแบบว่าอยากสานความสัมพันธ์กับใคร หรือมีการเล็งใครไว้เพื่อที่อยากจะสานความสัมพันธ์ แต่มันติดอยู่ที่ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ติดพันหรือภาระที่ทำให้คุณยังไม่สามารถออกมาจากตรงนั้นได้ ดูเหน็ดเหนื่อย ดู ดูงงๆ หรือแบบว่า มี The Devil ที่แบบกำลังดึงคุณไว้อยู่ หรือเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่ยังไม่สามารถออกมาได้ ความสัมพันธ์ที่ยังคงค้างค้างอยู่ ซึ่งไม่สามารถออกมาได้ คุณอยากจะสี่ไม้เท้ามากเลย แต่แบบ เอ่อ ตอนนี้มันยังไม่ได้ มันยังดูยากลำบากที่จะออกมาจาก Devil นี้ เลยเป็นอะไรที่แบบว่าในช่วงเดือนพฤษภาคม หกสี่ คุณจะยังนิ่งๆ เพื่อคิดอะไรบางอย่าง หรือแบบว่า กำลังหาวิธีอะไรบางอย่างเพื่อให้ เพื่อให้ความสัมพันธ์มัน <laughs> มันเป็นสี่ไม้เท้าอย่างที่คุณต้องการ ไอ้สาว รู้สึกว่าคุณมีความ เรียกอะไรอะ มุ่งมั่นที่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันดีอะ อืม อารมณ์แบบว่าก็อยากจริงจังกับใครสักคนแล้ว แต่ว่า ติด ติดความเนี้ยอยู่ ติดความเดวิลนี้อยู่ อาจจะเคลียร์คนเก่ายังไม่เสร็จ อาจจะแบบมีคนเก่าๆเข้ามา เอ่อ รุกเร้า แล้วมันทำให้คุณเหมือนก็แบบกึ่งๆอ่ะ จะออกมาก็ออกมาไม่ได้ แล้วเขากำลัง กำลังดึงคุณไว้อยู่อะไรเงี้ย แล้วคุณก็แบบทำไงดีวะ แล้วความสัมพันธ์มันก็จะดูเหนื่อยๆ ดูแบบทุลักทุเล ดูแบบ มันต้องแบบล้มลุกคลุกคลาน มันต้องแบบ กระตู้นิดนึงอ่ะ อืม พฤษภาคมชาวราศีกันย์จะ จะเหนื่อยๆ จะนิ่งๆนะ อืม ขอดูนะคะว่าแล้ว คนที่ชาวราศีกันย์นึกถึงอะค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคม หกสี่ สถานการณ์ความรักของเขาจะเป็นอย่างไร มา อ่า Seven of Wands นะคะ เจ็ดไม้เท้า Six of Pentacles หกเหรียญ Six of Wands หกไม้เท้า My God Ten of Swords สิบดาบ The Lover อืม เอาจริงๆตัวคุณกับเขานี่ก็เกิดภาวะของความที่ มากกว่าหนึ่งอะเนาะ คือแบบ ชอบคนนู้นนี่นู่นชอบคนนี้ หรือแบบว่ามีคนมาพัวพันในชีวิตเยอะค่ะ ดู ดูเป็น ดูเป็นหมู่บ้าน ดูเป็นตำบลเดียด ดูแบบ ดูเป็นชุมชนยังไงก็ไม่รู้ คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขามัน มันดูเยอะๆ ดูแบบ <laughs> เป็นกลุ่มเป็นก้อนเนาะ คือ ถ้าถามว่า อ๋อ สถานการณ์ความรักของคนที่ชาวราศีกันนึกถึงอะ มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมหกสี่เนี่ย ไอสาสุกว่าเขาเนี่ย อาจจะพยายามที่จะปกป้อง ปกป้องอะไร ปกป้องความเจ็บปวดของตัวเอง คือเขารู้สึกค่ะว่า ต่อให้เขามีความรู้สึกที่ดี หรือต่อให้เขาอยากที่จะสานความสัมพันธ์ หรือมีความรู้สึกที่ถูกใจ ไม่ว่าจะกับคุณหรือกับใคร แต่เขารู้สึกว่า เขาต้องปัดป้องสิ่งสิ่งนี้ออกก่อน เพราะว่าคนคนนี้ไม่อยากถูกหักหลัง ไม่อยากถูกทำร้าย ไม่อยาก ให้คนที่เขารู้สึกดีอ่ะ มา มาทำร้ายเขาที่หลังอ่ะ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ แต่คือทำร้ายแล้วก็คือทำร้าย เพราะฉะนั้น ไอ้สาว่าเขาจะพยายามปัดป้องเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ ซึ่งไอ้สารู้ว่าคนคนนี้จะสามารถทำมันได้ อืม คนคนนี้จะใช้ความ ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือว่าการเป็นผู้ให้ของเขาอ่ะ มันทำให้เขาชนะในสิ่งสิ่งนี้นะ ถึงแม้ว่า เออ บางทีสถานการณ์ตอนนี้ของคุณกับเขามันอาจจะเป็นอะไรที่ The Lover มันมีการถูกใจกันนะคะ แต่มันก็เป็นไปได้ที่ว่ามันเป็นความรักที่มันมากกว่าแค่คนสองคนที่มีการเข้ามาในช่วงนี้ แต่เขาจะพยายามที่จะสู้มัน หรือพยายามที่จะปัดอะไรที่มันไม่ดีออกไป ที่มันเสี่ยงต่อการทำร้ายจิตใจความรู้สึกเขา อืม ซึ่งไอ้สาวว่าคนคนนี้ทำได้ และจัดการได้ดีในแบบของตัวเอง ซึ่ง ซึ่งเขาจะใช้ความมีน้ำใจหรือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นแหละ ที่จะชนะ กับ กับคนอื่นๆที่จะมาสู้กับเขา หรือแบบว่าคู่แข่งของเขา หรือแบบว่าอะไรอะ หรือชนะแบบ ความรักที่มันแบบ ยั้วเยี้ยอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็ ยังไงต่อ เขาดูนะคะว่าไพ่อยากบอก แนะนำอะไรชาวราศีกันมา Six of Cups นะคะ หกถ้วย Nine of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วย Thinking of you happily ever after นะคะ Clear your mind meditation bring answer uh, within the next few months แล้วก็ yes โอเค คือสำหรับชาวราศีกันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณนะนะคะ ไอ้สาสุกว่าตัวตัวคุณเองอะนะ เป็นไปได้ที่ว่าคุณอยู่ในช่วงสภาวะของความรักที่มันแบบ คนเก่าก็ยังแบบไม่หายไปไหนอะส่วนคนใหม่ก็มีเข้ามาให้ได้รู้สึก ซึ่งไอ้สาสุกว่า energy ของคนเก่าๆมันยังทำให้คุณยังคงแบบ ยังคงมีความรู้สึกอยู่อะแต่มันเป็นความรู้สึกที่มัน มันเศร้ามันเสียใจหรือมันผิดหวังเนี่ยแหละ แล้วมันแบบมันเหมือนมีอะไรข้างในหรือมีปมความรู้สึกข้างในที่แบบว่า คนเก่าๆมันมันไม่โอเคแล้วมีเรื่อง เหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นแล้วมันทำให้ความคิดนั้นหรือเหตุการณ์เหล่านั้นยังคงอยู่ในในตัวคุณอะนะแล้วมันทำให้คุณ ไม่สามารถที่จะแบบ ไปเริ่มต้นหรือไปรู้สึกอะไรกับใครได้อย่างจริงๆจังๆเพราะว่ามัน <laughs> ภาพเก่ามันยังหลอกหลอนกับคนเก่าๆที่แบบเออเขาอาจจะเคยทำไม่ดีกับคุณซึ่งคุณ อาจารย์ก็เข้าใจว่าคุณอยากจะเท สิ่งสิ่งนี้ออกไป อยากจะเทสิ่งที่ไม่ไม่ เนี่ยมีคนยังพูดอยากจะเทสิ่งที่ไม่ดีในในความคิดในความรู้สึก กับคนที่ ก่อนหน้านี้ที่เขาอาจจะทำร้ายคุณไปอ่ะซึ่งไพ่ก็จะบอกให้คุณจัดการหรือเคลียร์ในสิ่งสิ่งนี้ ออกไปเถอะค่ะเพราะว่า ต่อให้คุณเก็บมันไว้มันก็ยังคงไม่ทำให้คุณดีขึ้นหรอกอืมการที่คุณการที่เขาเคยทำร้ายคุณหรือว่าเขาทำเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มันทำให้คุณแบบเสียใจอ่ะเสียความรู้สึกกับคนคนนั้นอ่ะมันแบบ พูดไม่ดีกับคุณหรือเขาไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือคุณไปจับได้หรืออะไรเงี้ยคือต่อให้คุณเก็บไว้อะมันก็ไม่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเพราะฉะนั้นจัดการมันได้ก็จัดการนะคะไพ่อยากจะบอกอืม แล้วมันจะ ถ้าคุณยังเป็นแบบนี้มันจะไม่สามารถทำให้คุณสามารถเริ่มต้นกับใครใหม่ๆได้เลยเพราะคุณจะมีความระแวงคุณจะมีความกลัวที่จะแบบเริ่มต้นความรัก กับใครใหม่ๆอืม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะคือบางทีอะคนที่คุณเคยคุยเก่าๆหรือว่าอาจจะเป็นคนเนี้ย ที่แบบรู้จักกันมาแต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงที่มันดูแบบห่างๆมีบางช่วงที่แบบว่าไม่ค่อยคุยหรือแบบว่าเออเขาอาจจะดูแบบนิ่งๆไปอ่ะแต่สาสุกว่า บางทีคนอาจจะ <laughs> อาจจะได้มีการกลับมาพูดคุยกันนะนะเพราะว่าอะไรมัน มันเหมือนมีความคิดถึงกันมันเหมือนมัน ยังไงคนคนนี้ก็ยังออกไปจากหัวคุณไม่ได้หรือมันก็เป็นไปได้ที่ว่าคุณก็นึกถึงคนเก่าๆที่เขาก็บางทีก็เคยทำร้ายคุณด้วยไม่แน่ใจว่าเก่าไหนเก่ากี่เก่า เก่าคนที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง <laughs> มันก็คือคนเก่าที่คุณเคยรู้จักคุณเคยพูดคุยนั่นแหละที่คุณยังคงนึกถึงอยู่ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่า บางทีคุณอาจจะต้องนั่งสมาธิหรือว่าพยายามมีตั้งจิต อธิษฐานหรือว่านึกในใจว่าแบบเออแท้จริงแล้วแบบ คุณ คุณรู้สึกอะไรกับใครอ่ะคุณคุณชอบใครอะไรยังไงแล้วแบบชอบคนนั้นในแบบไหนชอบคนนี้ในแบบไหนนะคุณดูคุณดูเยอะจริงๆคุณดูวุ่นวายคุณดูแบบ คนเก่าถึงแม้เขาจะทำไม่ดีกับคุณแต่คุณก็นึกถึงแต่อีกคนนึงที่มีการพูดคุยกับคุณคุณก็นึกถึงเขาแต่ก็แบบ ถ้าจะงงขนาดเนี้ย นั่งสมาธิเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวใส่ทุบโต๊ะคือนั่งสมาธิแล้วคิดเลยนะไตร่ตรองหาคำตอบนะเออว่าแท้จริงเออชีวิตคุณต้องการใครกันแน่ต้องการความความรักจากใครอืม ใครที่อยากได้ คือไพ่อยากจะบอกคือภายในอีกไม่กี่เดือนเนี่ยคือ ไอ้สาสุกว่ามันจะได้มีการมา take action แล้วแหละ ซึ่ง ไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาจะได้มีการเริ่มต้นหรือมีการแบบทำอะไรบางอย่างที่มันมันมากกว่าการ ที่จะเป็นแบบเนี้ยการที่ดูเชิงดูเชิงกันไปหรือการที่แบบนิ่งๆห่างหายกันไปโดยที่แบบว่า ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกกันแต่แบบว่าเลือกที่จะไม่พูดออกมาอะไรเงี้ยคือมันบางทีจากที่นิ่งๆไม่พูดไม่จาไม่แสดงออกทางความรู้สึกทั้งที่ข้างในนี่คือสุ่มแล้วนะคือพร้อมพุ่งแต่แบบว่า ภายในไม่กี่เดือนมันจะได้พุ่งจริงอะค่ะอย่างที่บอก คุณจะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ มีความสุขอะเป็นรักนิรันดร์ของคุณแต่ขอเพียงแค่คุณต้องจัดการความคิดเก่าๆกับคนเก่าๆอันนี้สักทีเถอะค่ะอืมแล้วก็พยายามคิดกับตัวเองเนาะว่าสรุปแล้วตัวเองต้องการอะไรตัวเองรักใครตัวเองอยากจะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครอืมเพราะในอีกไม่กี่วีคพูดดีๆเพราะในอีกไม่กี่เดือนเนี้ย ความรักที่สดใสเนี่ยความรักที่น่ารักเนี่ยรอคุณอยู่ อืม จะได้มีความสุขกันทีเนาะราศีกันย์เป็นกำลังใจให้ ก็เดี๋ยวมาดูซิว่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมหกสี่ จูปิเตอร์ธนูค่ะพลูโตราศีพิจิกแล้วก็ มาร์สราศีเมษโอเค ราศีธนูราศีพิจิกแล้วก็ราศีเมษ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย